ขี่ไปเรื่อยๆครับมีป้ายบอกแล้วครับวัดเจดีย์หอย น่าจะอีกไม่กี่ร้อยเมตรแถวนี้วางกระสอบทรายหมดเลยน้ำยังเยอะๆอยู่เลยข้างทาง ถึงแล้ววัดเจดีย์หอยครับ เป็นภาษามอญด้วยภาษามอญหรือภาษาพม่าไม่รู้ เกียร์ติดเกียร์ติด วัดเจดีย์หอยอยู่นี่มีหอยเต็มเลย หอยเป็นรูปเจดีย์นะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ ขี่ไปเรื่อยๆครับรถจอดเต็มเลย นี่ครับหอยขี่เข้าไปดูหน่อยดิ นี่เจดีย์เป็นหอยเป็นหอยจริงๆนะครับ เขามีเขามีตลาดนัดนี่หว่าวันนี้ นี่เจดีย์หอย มีหอยทั้งนั้นเลย นี่เป็นหลวงพ่อทันใจ เข้าไปในวัดดีกว่า วันนี้จะเป็นนัดเปิดท้ายครับ รถออกมารถออกมา ขี่เข้าไปเรื่อยๆ ทางเข้าค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์น่าจะมีของขายเยอะเลยครับ นี่เรามาวันธรรมดาก็เลยจะดูเงียบๆหน่อย ขี่เข้าไปเลย สุดๆนี่กำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จ นี่ก็เป็นรูปหอยมาเลยเนี่ย สร้างเจดีย์เป็นหอย ชื่อคนเขียนไว้บริจาค บริจาคเพื่อมาสร้างเจดีย์หอย ใหญ่มากเลยข้างบน ไม่รู้เอาไปเอามาจากไหน เยอะมากๆเลย สุสานหอยเลย เรือยนต์หอยทั้งนั้นเลย ข้างบนข้างหลังเยอะแยะ เต็มหมดเลย มีแต่หอยหอยหอยเต็มเลยหอยนางรมมันเนี่ย เปลือกหนามากเลย แต่เงียบไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เอ๊ะเมื่อก่อนเห็นมีที่เก็บของเยอะแยะเข้าไปดูสิ โอ้ของหายไปเยอะเลยนะ เมื่อก่อนมีเยอะมากเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะเป็นรถสำล้อโบราณ มีเกวียน น่าจะเป็นเครื่องสีข้าวนะ อืมของเก่าๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแฮะ มีแต่คอมเก่าๆ พิมพ์ดีทีวี ต้นไผ่เยอะมากเลย จะดูมืดๆหน่อยครับวัด กำลังปรับปรุง โต๊ะมังกรด้วย สวยเลยเนาะ เรือเรือไปไหนหมดเมื่อก่อนเห็นมีเยอะเลย นี่ยังอยู่ เรือยนต์โบราณ มีอยู่หน่อยเดียวเอง น้ำ เครื่องปั่นน้ำซะก่อนนะ ตอนนี้จะดูเงียบๆหมดเลยนะหลังโควิดมานี่ มีปลาเยอะเหมือนกันนะตรงนี้ เป็น สระกลางน้ำศาลากลางน้ำนะ มีปลาอะไรวะเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลย ปึ๊บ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  บรรยากาศรอบวัดของเก่าเต็มเลย
กราบพระไหว้พระด้วยธูปเทียนปีประจำวันเกิดนี้จะถวายสังฆทานทำบุญลงศพก็
โอ้เขาย้ายมาอยู่นี่เองหม้อไหกระมัง
เชิญได้เลยจ้ะ
มีเยอะมากเลย จากเก่าจากโบราณ รุ่นไหนวะเนี่ย นี่น่าจะสมอเรือนะเนี่ย โอ้โหเก่ามาก นี่จากรุ่นเก่าเลยนะ มีเรือมีระฆัง หม้อไหโอ่ง อันนี้เป็นต้นอะไรนะ ห้ามจับเขาบอกนะ กระดูกกระดูกสัตว์ หอย หอยเยอะมากเลย เผาก็มีนะ เครื่องกระเบื้องดินเผาโอ้โห กระดูกอะไรเต็มหมดเลยนะ น่าน่าจะขุดมาได้นะเนี่ย ดูหอยดิเอามาจากไหนเยอะแยะหอย ทั้งเรือทั้งหอยเต็มหมดเลย อืมจักจั่นเขาว่ามันดีนะ หลวงพ่ออะไรเป็นงานเก่ามาก ดูโอ่งไหเต็มหมดเลย ไปเอามาจากไหนเยอะมากเลย เยอะจริงๆโอ่งเยอะเต็มเลย นี่เป็นเจดีย์หอยนะ เบอร์โทรศัพท์วัด ติดต่อสอบถามก่อนก็ได้อันนี้เป็นพระพุทธนฤมิตรัตนชัยมารนะครับ แผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดปทุมครับลองดูนะครับ ตึ๊ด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  ตรงนี้สวยครับ นี่บรรยากาศรอบวัดเนาะ ที่จอดรถเรา กลับดีกว่าสมัยโบราณครับ สวยนะ นี่เราจอดรถตรงนี้แหละครับ กลับแล้วครับไปด้วยนะเนี่ย ไปแล้วกลับดีกว่า เจดีย์มอญด้วยนะ ครับตามทุ่งนามีนกกระยางเต็มเลยครับโอ้สวยด้วย กี่ตัววะเนี่ยเพียบเลย ครับสวยด้วยครับ ระหว่างทางครับ ทางตรงนี้เลยครับ สวยมากเลยครับ มีสองข้างทาง